กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกลับมาพบกับ Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะ วันนี้นะครับเราจะพามาดู deck ที่เอาไว้เตรียมความพร้อมสำหรับลุยลีกที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะครับ นั่นคือ deck นี้นี่ครับนี่คือ deck alakazam อย่างแท้จริงครับหลังจากที่มันอัพเข้ามา alakazam ตอนนี้เก่งขึ้นเยอะนะครับแต่ deck ที่พี่โชว์ตอนนี้นะครับต้องบอกแบบนี้นะครับเป็น alakazam ที่ พี่รู้สึกว่ามันเล่นแล้วมีความ stable สูงมากนะครับแต่ถามว่าหวือหวาไหมไม่ค่อยครับต้องใช้แบบเทคนิคแล้วก็ฝีมือในการเล่นอย่างเดียวเลยนะครับ alakazam deck นี้นะครับส่วนประกอบที่สำคัญมันมีอะไรบ้างนะครับ deck เนี้ยนะครับหลักๆเลยนะครับคุณจะต้องเอาการ์ดใหม่เนี่ยไอไซกิฟฟินฟี่อะไรเนี่ยออกเสียงไงไม่รู้นะฮะไอใบเนี้ยคุณต้องเอามันขึ้นไปเร่งจั่วครับแล้วคุณต้องจั่วเพื่อเร่ง build alakazam ออกมาให้ได้นะครับเมื่อคุณสร้าง alakazam มาได้แล้วคุณ one shot ได้หมดนะครับคำถามคือพี่มิวใส่ทำไมนะครับมิวเอาไว้เก็บพวก Charizard ครับ มิวเท่านั้นเป็นตัวเดียวที่ one shot Charizard แล้วตายครับส่วนตัวอื่น alakazam one shot ได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรติดเพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งครับนั่นคือแกงบอลล็อกเก็ตคำถามคือพี่ไหนมึงบอก one shot ไงเอาไว้ยิงอะไรครับ เอาไว้ยิงโกเลมครับ โกเลมเนี่ยนะครับเวลามันตีก่อนเนี่ยนะครับมันจะลด damage อีก30เพราะฉะนั้นหมายความว่าคุณต้องมี damage ไปยิงเขา190ครับ 4G กับ damage อีก60เนี่ยมันตีได้แค่180คุณต้องมีบอลล็อกเก็ตช่วยครับคุณถึงจะตีได้190แล้ว one shot เขาได้นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือ line up เลยนะครับซาบีน่า2ใบนะครับ Professor Oak 2ใบเร่งจั่วนะครับบอลล็อกเก็ต1ใบนะครับเร่ง damage นะครับหินเร่งจั่วนะครับ X Speed นะครับโปเกบอลนะครับจากนั้นก็เป็น alakazam ร่าง1ร่าง2ร่าง3นะครับเป็นมิว1ตัวพอนะครับแล้วก็เร่งจั่ว2ใบนะครับถามว่าข้อนี้นะครับ deck นี้แบบนี้เลยนะครับข้อเสียของเขาคืออะไรนะครับข้อเสียมีอยู่อย่างเดียวเลยครับ ตัวที่จะทำ damage ได้ต้องใช้ 3G ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็น alakazam ก็ตามครับหรือว่ามิวครับต้องใช้ 3G นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณผิดพลาดอะไรหรือวางแผนอะไรผิดไปช่วงแรกอ่ะ คุณกลับมาค่อนข้างยากครับเพราะคุณต้องใช้ถึง 6G ในการมีตัว backup ครับ แต่มือคุณไม่บอดแน่นอนนะครับเพราะนะฮะคุณมีการเร่งจั่วที่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น deck เนี้ย ค่อนข้าง stable แต่ถ้าเล่นอะไรผิดบางช็อต คุณหายชนะนะครับเพราะฉะนั้น deck นี้เป็น deck ที่ใช้ฝีมือสูงมากนะครับ แต่คุณสามารถเก็บได้จะแทบทุก deck ในนี้เลยนะครับ ซึ่ง นี่คือ alakazam เวอร์ชัน1นะครับจริงๆแล้วมันมีอีกหนึ่งเวอร์ชันที่พี่ชอบมากกว่านี้ครับนะครับนั่นคือการเปลี่ยนตัวจั่วออกเปลี่ยนมิวออกนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะว่ากันนะครับ alakazam อีกแบบหนึ่ง คุณจะทำ damage ต้นเกมได้โหดมากแล้วกลางเกมเปลี่ยน alakazam ขึ้นไปแล้ว damage โคตรโหดนะฮะเพียงแต่แค่ deck นั้นก็อย่างที่บอกครับพอมันไม่มีเร่งจั่วมันก็ต้องวัดใจว่ามือจะบอดหรือเปล่านะฮะนี่คือปัญหานะครับจากได้ stable นะครับก็จะมีปัญหาเรื่องการติดจี้เรื่องอะไรแต่ถ้าคุณอยากได้แบบตีเร็วกลางเร็ว damage โหด ก็มีปัญหาเรื่องมือบอดเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น alakazam เวอร์ชัน1นะครับแล้วเดี๋ยว alakazam เวอร์ชัน2เราไปว่ากันคลิปหน้านะครับส่วนอีก deck หนึ่ง deck ตกปลานะฮะที่กำลังฮิตๆหลายคนถามเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ deck นั้นพี่ก็ชอบนะครับแต่ยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู alakazam เวอร์ชัน1กันก่อนนะครับเมื่อพร้อมแล้วเราไปลุยกันครับไปฮะ มาครับจับคู่ไปฮะ ได้แล้วครับลุยครับ โอ้โหพี่เวล39เลยอะครับ ชื่อพี่โคตรเท่ด้วย น่าจะเจอของแข็งนะฮะ แข็งแค่ไหนไม่รู้ แต่กูรุยแล้วฮะ โอเคนะครับข้อดีคือเราได้เริ่มก่อนนะครับเขาติดจี้ไม่ทันนะครับต่อให้แปลงร่างเรายังโอเค deck น้ำเนี่ยผมเดาว่านก หรือไม่ก็เตรียมแบบ เฮ้ยสตาร์มี่ว่ะ เราไม่มีร่างหนึ่งใช่ปะ ผมจั่วขึ้นมาก่อนเอาร่างแรกมาให้กูก่อนนะ โปกบอลไหมครับ โอ้โหมิวมาแต่ไกลเลยกูว่าละ นะฮะ นี่ไปครับจั่วครับ โอ้โห ติดจี้นะฮะ อาลามา อาลามาให้กูได้ละอาลา อาบราเฮียมาทำไมสองล่างเนี่ย โห10 ใบมึงอยู่ใส่วะ อยู่ใส่วะพี่น้อง จั่วไปก่อนครับ โอ้โห มาครบจะทุกล่างแล้วมั้งเนี่ยพวกคุณลุนช่อง ขอให้เขา ยังไม่มีนะครับ โอ้โหพี่แปลงแต่แรกเลยเหรอ เช็ดเค มือพี่จะดีไปปะเนี่ย โหมิตตี้อีก ปะ ติดตัวหลังว่ะ อ๋อเขาคงกะแบบบิวขึ้นมาอะไรอย่างนี้แล้วมาตบโอเคมาแล้วครับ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  มาแล้วครับ มาแล้วครับ alakazam ของเรามาแล้วนะฮะ ผมคงต้อง เดี๋ยวเขาติดจี้แล้วเขาคงเอาขึ้นมาตบครับตัวนี้ผมก็ต้องเสียไปนะฮะ ผมต้องยื้อให้ได้สัก2 turn นะครับ ไม่รู้ทำอะไรแล้วครับทำอะไรไม่ได้ครับ deck เขาเร็วนะฮะ supporter ไม่รู้ทำอะไรอันนี้ไปก่อน ซาบีน่ามา2นะครับทำไรบ่ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเขาติดจี้แล้วก็หนีฟรีแล้วครับ ผมก็แง่นแล้วครับ โอ้โหพี่ พี่จะเอาอ่ะ พี่จะเอาให้ได้ใช่น้องก้อยเนี่ย ยัดเคเรียบร้อยเลยกู งานหยาบแล้ววะ งานหยาบแล้ววะทุกคน ดูทรงผมต้องเอามิวขึ้นไปยืนแล้วครับ ผมต้อง เอามิวขึ้นไปยืนแล้วอะ ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยครับผมต้องขออีกหนึ่ง turn ครับ ทำอะไรไม่ได้ครับทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ หวังว่าผมจะ one shot เขาได้ตัวนั้นนะผม one shot ได้แน่นอนนะฮะผมได้ตามมี่เขาแน่นอนหนึ่งตัวนะครับเป็นการแรกนะครับ เดี๋ยวดูเขาจะถอยหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวดูว่ายังไงนะครับ ตบหรือไม่นะฮะ คิดหนักว่ะคิดหนักว่ะ นกน้ำนะครับ นี่แม่ง deck คลาสสิกนี่ว่ะแต่มือเขาดีเกิน ตบมาเถอะ เฮ้ย พี่ อย่าคิดนานดิพี่ คิดนานซะด้วย คิดนานซะด้วย นั่นไงผมว่าละ เดี๋ยวดูว่าติดจี้หรือเปล่านะฮะ ไม่ใช่ปัญหานะครับผมมีบอลล็อกเก็ตไหม ไม่มี ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบอลล็อกเก็ตได้ปะ ขอบอลล็อกเก็ตได้ปะ บอลล็อกเก็ตได้ปะ บอลล็อกเก็ตได้ปะ ไม่ได้ว่ะ แบบนี้ไม่ work เลยครับแบบนี้ไม่ work จริงจังไม่ work เลย ผมต้อง one shot เขา ถ้าผมเป็น alakazam ไปใช่ป่ะ 2G ครับบวก60 120ครับไม่ได้ครับ damage ผมไม่พอครับ ผมลองดูก่อนดีไหมว่าเขาจะเอาตัวไหนมาให้ผมไหม เอาผม X Speed เอามิวขึ้นไปตบ นี่ครับผมเอามิวขึ้นไปนะครับ ทำไมไม่คิดแต่แรกวะกูไม่ต้องเสีย X Speed ด้วย แปลงร่างนะครับ ฟิสิกส์ไปก่อนนะครับ เธอหน้าค่อยหนีนะครับ ตอนนี้ผม one shot ได้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวดูเขาจะยังไงนะครับ ถ้าเขาตบผมจะได้สตาร์มี่เขานะครับ แต่ปัญหาคือเขาได้ผมไป2ตัวแล้วนี่แหละประเด็นเลย เชี่ยมิวเมลมาหมดว่ะนี่มัน deck อะไรวะเนี่ย เอาจริงมือเขาดีเกินไปอ่ะเขาได้แบบตามี่แต่แรกอ่ะ พี่คิดนาน ผมเบื่อพวกคิดนานมากเลยอ่ะมันแบบเสียเวลาเอาจริง โอ้มึงจะระดับโลกไปไหนเนี่ยมึงแข่งแบบ มึงแข่งแชมเปี้ยนอยู่ปะเนี่ย ฮะ โอ้มึงคิดนานไปปะ เบื่อแบบเนี้ยเบื่อพวกเนี้ยแบบคิดเยอะอะคือแบบมึงวางแผนมึงจดเลขอะมึงบ้าปะเนี่ยตอนกูแข่งยังไม่ขนาดนี้เลย นั่นแหละ แล้วผมก็จะ คือเขาจะต้องการดึงเพื่อให้มิวเขาออนไลน์เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เอามิวมาแลกใช่ ผมซาบีน่าเลยครับ แลกแล้วครับ แต่ผมจะ แลกแบบดูดีมีระดับนะ นะครับ แล้วผมก็ ติด จี้ครับ ผมขอเก็บเขาก่อน สตาร์มี่เขาขึ้นไม่ได้ครับ ตอนนี้เขาต้องเอาตัวอื่นขึ้นครับปัญหาคือเขาจะเอาตัวไหนขึ้น เขาเอาสตาร์มี่ขึ้นไม่ได้นะครับ นกน้ำเหรอ นกน้ำเหรอ ติดแบบนี้ด้วยติดแบบนี้ซะด้วยนะฮะ สองใบของผมคืออะไรอะ ล็อกเก็ตป่ะวะ นั่นไงกูว่าแล้ว ผมต้องยื้อให้ได้2 turn นะครับ เพราะฉะนั้น turn หน้าเขาจะติดจี้แล้วดึงหนี แต่ผมว่า เขายังไม่ใช้หนีเลยอ่ะ2ใบนั้นน่าจะเป็น X Speed ทั้ง2ใบนะครับ การ์ดเหลือ7ใบนะครับ ก็ต้องวัดนะครับว่ายังไงนะฮะ เอา เขาถ้าเขาเอามิวขึ้น ถ้าเขาเอามิวขึ้นผมก็ไม่ work ถูกป่ะ ถ้าเขาเอามิวขึ้นมาผมตบได้60 turn หน้าเขา hack ผมน็อกเลย ถ้าเขาเอามิวขึ้นผมก็ต้องเอามิวขึ้นไปตบเล่นๆอ่ะตบเพลินแล้วหนีเอาอ่ะโอเคได้อยู่ครับ ให้เขาบังคับเสียจี้ดีกว่าผมว่านะ คุ้มคุ้มคุ้มแบบนี้คุ้ม เอามิวขึ้นมา ต้องเอามิวขึ้นมา ใช่มันต้องแบบนั้นโลกมันต้องแบบนั้นโลก แล้วผมก็ติดจี้นะครับ ผมหนีนะครับ คำถามคือมึงจะแฮ็กใครครับ เมื่อกี้ถ้าเป็นบอสล็อกเก็ตนะแม่งจบแล้วเว้ย เสือกไม่ใช่ไง ถ้าเขาซาบีน่าผมเอา alakazam ขึ้นให้เขาเลยครับ โอ้โหหนี หนีทำไมอ่ะ หนีทำไมอ่ะ จะแฮกใช่ปะล่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสาดไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับเราสาดไปเรื่อยๆนะครับ ผมเดาว่าเขาไม่มี potion เลยสักใบนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยผมเบื่อ deck นี้ตรงเนี้ยครับ แม่งนานจริงจังเลย แล้วเจอไอ้พวกแบบว่าสูงๆแบบนั้นนะโอ้โห มึงไปแข่งลีกปะ สมัครเป็นไหมกูสมัครให้เลย นานเกินพี่ พอคุณลุนช่อง พอคุณลุนช่องนานเกิน พี่คิดอะไรนานเกิน แต่จังหวะเมื่อกี้ผมเล่นผิดจริงๆจริงๆผมไม่ควรติดอะไรแบบนี้ ผมตีได้ก่อนนะเขาอะต้องรีบขึ้นมาแฮ็กแต่มันแฮ็กไม่ได้ ถ้าเขาเอา ตามี่ขึ้นมา เขาตีผมได้ทีเดียว โอเคครับเกมนี้ GG แล้วครับ เกมนี้ GG ครับ น่าจะมีซาบีน่าแค่ใบเดียวด้วยครับงั้นเกมนี้ GG แล้วครับ จีโนมเลยครับ support ใช้ไหม ไม่ใช้ไม่ใช้ครับ GG ครับเกมนี้ครับจบสวยงามครับให้พวกคิดเยอะมันรู้นะฮะ มึงคิดเยอะ มึงคิดเยอะมึงไปแข่งลีกไหม ไอ้หนุ่มอย่าช้า จั่วบายจั่วบาย จั่วบายจั่วบาย อะไรก็ได้อ่ะกูชนะแล้วอ่ะอะไรก็ได้อ่ะ ยังไงมิวแฮกมิวไม่ได้ไงมิวขึ้นมากูก็หนีไง มันมีอยู่แค่นั้นนะฮะ เรียบร้อยนะครับ เบื่อพวกคิดเยอะมากนะครับมึงเก่งเหลือเกินคิดนานเกินยอมแต่แรกจบแล้ว นะฮะ โอเคนะครับลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับอย่างที่บอก deck นี้ ความแบบ stable สูงมากนะครับสูงมากๆนะครับแต่ speed อย่างที่บอกมันค่อนข้างช้านะครับจะลองไปปรับดูนะครับ มาอีกสักตานะฮะ เริ่มคนที่2นะครับนับว่าดีนะครับมือดีเลยนะครับ อะไรเนี่ย โอ้โหเจอ deck นี้ด้วย เจอ deck โกเลมด้วย ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ยไม่ใช่โกเลมเว้ย deck ไอ้นี่ป่ะอีนกหินน่ะ โอเค ผมโป๊กก่อน อับราผมมาแล้วนะฮะ ลงครับ โบกต่อครับ มิวผมมาเหมือนกันนะครับ นะฮะผมตีนะครับ โอเค กะแล้วนะฮะต้องเป็นเด็กนี้นะครับ โอเคนับว่าได้นะครับนับว่าได้นะครับ เธอหน้าไอ้บ้านนี่แม่งจะตายฮะ แต่ไม่ได้ผมวัดอะไรแบบนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ X Speed เท่านั้นนะครับ โป๊กโอเคครับ คิดนานอีกแล้ว นะครับผม Professor Oak นะครับ X Speed Bot Rocket เรามาแล้วนะครับ แปลงร่างก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะ ลงตัวนี้ไปนะครับ ร่างหนึ่งเรายังไม่ขึ้นเลยนะครับ โอเคจบไปครับพร้อมตบนะครับ เอ้ยเขาซาบีน่าว่ะทุกคน เขาซาบีน่าว่ะ โอ้โห นี่แม่งคือแบบกะให้นกตายนั่นตบอย่างเดียวเลย ไอ้นั่นมันตี100อะ ถามว่าคุ้มไหมที่จะแลกผมว่าคุ้มนะแต่มันตี40เลยว่ะ ปัญหามันคือตรงนี้ครับ ผม X Speed เอามันออกมาก่อน ผมเอามิวขึ้นไปตบก่อนนะครับ นะฮะ แล้วก็ ติดจี้ที่มิวนะครับ ปึ๊บนะครับเขาจะไม่ทำอะไรนะครับผมมั่นใจว่าเขาจะปล่อยฟาเฟตเขาตายเพื่อให้ มาชาโดเขาตีได้100นะครับแต่เรามีทีเด็ดนะครับเรามีทีเด็ดอยู่นะครับ เดี๋ยวมาชาโดมึงขึ้นมากูสวนแหงนเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูทีเด็ดเดี๋ยวมึงค่อยดูทีเด็ด กูมีบอสร็อกเก็ตอย่างงเด้ เฮ้ย พี่กลับมาก่อน ผมยังไม่ได้โชว์ทีเด็ดเลยพี่ ผมจะเอาจั่วขึ้นไปติดล็อกเก็ตแล้วตีฟาเฟตพี่ตาย พี่สวนผมผมสวนคืนแล้วพี่ก็จบเกมเลยอะพี่กลับมาก่อน โอ้พี่ทำงี้ พี่ทำงี้ไม่หนุกเลยอะพี่จ๋า พี่ทำงี้ไม่หนุกเลยพี่จ๋าพี่กลับมาก่อน โอ้โหผมเบื่อแบบนี้มากเลยอะคือมึงจะออกมึงก็ออกไปดีๆได้ป่าวะกดแบบกดยอมแพ้กดอะไรไปก็ได้เนี่ย ไม่ใช่ออกแบบนี้เพราะคุณลุนช่อง โอเค โอเค คือเขาออกเกมนะครับทุกคน อ่ะ เอ้ยไม่ได้ดิผมจะใช้บอลล็อกเก็ตเกือบแล้วเกือบแล้วครับ X Speed นะครับ นี่ที่ผมจะโชว์ให้เขาดูคือแบบนี้นะครับ ติดจี้นะครับ ติดจี้ นะครับ บอสร็อกเก็ตนะครับ แล้วตีครับ นี่คือที่ผมจะทำนะฮะ เขาตายผมจั่วครับแล้วเขาจะเอาเนี่ยมาชาโดขึ้นมาตบผม แล้วผมก็จะเอา alakazam ขึ้นไปตบคืนจบเขาจบเขาไม่เหลืออะไรแล้วครับเขาไม่เหลืออะไรเลยครับเกมเขานะ แต่ปัญหาคือ มึงทำแบบนี้กับกูได้ไงเนี่ย หืม มึงทำแบบนี้กับกูได้ไงเนี่ยหืม โอ้ย เซ็งเลย เซ็งเลยเซ็งเลยนะครับซาบีน่าเรียกก็มีนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นประมาณนี้ครับทุกคนคือความนิ่งของ deck เนี้ยมันสูงมากคุณตีได้ดึงได้อะไรได้หมดนะครับอย่างเนี้ยที่ให้ดูแล้วนะครับต่อให้มาชาโดขึ้นมา alakazam ผมก็ตีตาย ถ้าเขาจะเอานกนี่ขึ้นมาตีได้ผม80ผมซาบีน่าเรียกอีกนกบ้านี่ขึ้นมาผมก็ตีตายหมดนะครับเพราะฉะนั้น มันเล่นง่ายมากครับขอแค่ alakazam คุณออนไลน์ได้ครับที่เหลือคือเป็นตัวยื้อตัวดึงเวลาให้แค่นั้นเลย นะครับฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ